พาพี่ผมจะบอกว่ามีอะไรเหรอคะนางร้ายนะแล้วพี่ๆก็บอกเลยเย็นนี้คุณต้องไปกินข้าวกับผมเท่านั้นพี่ผมก็บอกได้ค่ะมาพร้อมห้า ไม่ขำนะใครตลก
พี่พีทห้ามยิ้มนะ
ห้าสี่สามสอง เดินมาอย่างนี้ใครก็จะกลัวว่าพี่เอาไปเลย พี่เดินแบบ
You
เออ เขา
you can acting พี่พีสิ
นี่พี่พีท พี่พีทเป็นอย่างนี้เมื่อกี้พี่พีทเดินเงี้ย โอ้โห พี่พีทนี่เลยเข้าเฟรมปุ๊บ พี่พีทต้องนี่เลยแล้วก็เดินมาคุยกับวรรณภาเลยมาพร้อมห้า
โกรธมากโกรธมากโกรธวรรณภามาก
อ่าสี่สามสอง พี่พีทโอ้โห โอ้รีบไปไหนมือมาแต่ไกลเลยโอ้โหพี่พีท
พี่พีพี่พีมาเป็นวรรณภา
เออ อ่า
พี่พีเป็นวรรณภา
เชนเชน ได้ได้ได้โอเคโอเคเออดูแล้วแล้วขอร้องนะพี่พีทไปข้างหน้าอย่าอย่าเดินหาใครมือนี้นะมันนึกว่าโอ้โหมาโอเคพร้อมห้าสี่
นางร้ายนะคะวรรณภา
สามสอง
วรรณภา
ขา โอ้โห โอ้โห
มีอะไรเหรอคะ
มีอะไรเหรอ
หลบไปหนุ่มเล่นเอง พายืน พายืนเออ เอามา นับให้ด้วยเบสมืออาชีพหน่อยเออ
ห้า สี่สามสองหนึ่ง action
ตาเขาได้เขม็งเข้าไปและเห็นวรรณภา ค่อยๆก้าวก้าวมือได้จับเข้าไป และ
วรรณภา
มีอะไรเหรอคะ
มาพี่ผม พี่ผมเป็นตัวแทนของอะไรวันนี้